ให้รู้ว่าชอบเธอ หลายๆคนเข้ามายังฮะ คุณหยิ่นครับ มานี่เรามีเรื่องจะเล่านะครับ <laughs> เรามีเรื่องจะเล่า ก็คือว่าคราวที่แล้วเราได้เล่าเกี่ยวกับ เรื่องของน้องวอไปแล้วว่า ไปเจอน้องวอที่ไหน ชักจูงอะไรยังไงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ผัดกันอะไรล่ะ <laughs> รอบนี้น่าเด็กจริงใช่ เมื่อกี้คุณหยิ่นเขาไปลองแบบว่า test live ฮะ ไปมาแล้วจ้ะ ไม่หลายๆคนน่ะ อาจจะแบบ เป็น feel ประมาณ อยากรู้ว่า เฮ้ย พี่หยิ่นเข้าวงการได้ไงอะตอนนี้เข้ามาดูกันอย่างเดี๋ยวแบบเดี๋ยวคนอื่นห้ามพลาดนะ เดี๋ยวจะเล่าจุดเริ่มต้นของคุณอานันต์แล้วนะฮะ ไอครีมต้องเข้า โอ้ย ไม่มีใครแกล้งใครนะฮะ <laughs> ถูจะวินไม่ทันแล้วพี่อัน ก็คือว่าพูดถึงคุณอนันต์นะ ก็คือ ตอนนั้นประมาณปีอะไรนะหยิ่น
ประมาณปี สอง ปีอะไรวะ
2018
2499ยุคนั้น
ไม่ใช่แล้ว ประมาณเร็วๆ18 ปะตอนปี2อะเนาะ
ไม่รู้ว่าตอนประมาณ ปี สองอะเออ2 ปีที่แล้วมั้ง
ใช่ ก็คือตอนประมาณปี 2018 เรา ได้ไปเจอเด็กคนหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นก็ยังแบบมีความแบบ ตูมุตูมิอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไม่ได้แบบโดดเด่นอะไรมาก แต่ก็ทำให้พี่กับพี่แบงค์ได้แบบ เฮ้ย เด็กคนนี้มันแบบน่าสนใจว่ะ เราก็ได้มีการแบบท้าทามไปเลย ไปหาน้องหยิ่น ก็คือแบบได้ทักไปคุยอะไรเงี้ย แต่ก็แบบ เอ้ย ตอนแรกเขาก็ยังไม่ได้ตอบนะ เพราะอะไรนะ เพราะอะไรที่ยังไม่
ไม่วันนั้นน่ะเราทำโอเพ่นเฮาส์
อืม
ก็ปกติแหละไปแนะนำไปยืน
อืม
ปกติแล้วอยู่ๆปีนั้นมัน คนเยอะไงเขามาเราก็เหนื่อย
อืม
แบบยืนตั้งแต่ เช้าอ่ะยืนตั้งแต่เช้ายันงานเลิกอ่ะ
อืม
แล้วมันก็เหนื่อยไงกลับไปปุ๊บ โอเคว่าจะหลับก่อน มันก็ไปหลับ
อืม
ตื่นขึ้นมาเอ้ามีเออมีอย่างงี้ทักมาแล้วแบบว่า ว่างพอดีประสบการณ์ใหม่ๆก็เออลองรับงาน
แอบตอนนั้นตกใจไหมตอนที่พี่ทักไป
ตกใจตกใจแบบเอ๊ะมัน
ลูกี้ไทยแลนด์
ยังไม่รู้เลยตอนแรกคิดหรือว่าเป็นอะไรไม่รู้ที่ไม่รู้จักแต่ว่าแบบ
อ่ะ นึกว่าประกันชีวิตเหรอ
เออนึกว่า เขามันหลอกเราเปล่าวะตอนแรกแต่ไปไปมาๆตัวเราก็ไม่มีอะไรให้หลอกแล้วนี่หว่า
อ่ะ ตอนนั้นก็ด้วยความแบบ ปี 2018 อะเนาะก็ยังแบบเด็กๆอยู่
งงง งงงงๆอยู่ว่าเออไปหมดอะอะไรก็ไปไป
อืม
เวลาก็มีจุดจุดนี้ก็ค่อยๆไต่เต้าครับไปเรื่อย
เออ อ่ะก็พูดถึงว่าคือด้วยความที่เราเจอใช่ป่ะเราก็เลยมีความที่จะแบบว่าเฮ้ยอยากนัดคุยกับน้องอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ไปนัดเจอกันสถานที่ที่นึงเขาก็มาพร้อมกับคุณใจ ซึ่งใจก็เป็นพี่ชายของหยิ่นนั่นเองเราก็ได้มีการพูดคุยกันอะไรเงี้ยตอนนั้นยอดฟอลน้องประมาณ800-900เองอะ
ๆอืม
น้อยมากซึ่งเราก็คิดว่าเฮ้ย เด็กคนเนี้ยเราเห็นแววเขาแล้วว่า ไปได้ไกล เราต้องทำได้อะไรเงี้ยเราก็ได้คุยกับพี่แบงค์ตลอดว่าเฮ้ยพี่แบงค์คนนี้คือไม่ได้แล้วนะปล่อยผ่านไม่ได้คือเราต้อง คอยผลักดันคอยแบบ support แล้วก็นู่นนี่นั่นต่างๆมันก็ ผ่านมาราวๆเกือบ2 ปีป่ะเนาะที่อยู่ด้วยกันมาก็นานอยู่นะ
อืม 2 ปี
แล้วก็จนได้ถึงแบบ ก็มีงานมาเรื่อยๆแหละจนแบบมีผลงานอะไรเงี้ยก็ โอ้แอบปลื้มอยู่นะว่า มาไกลมากอะไรเงี้ยตอนนี้700,000ใช่เออตอนนี้700,000แล้วว่าแบบเราเจอตั้งแต่800 900ฟอร์แกคิดดูคือตอนนั้นคือแบบ
ขอโทษนะครับ ขอเวลานอกหน่อยครับ
เฮ้ยคุณวรรณรัตน์ทำอะไรอ่ะ <laughs> เราก็แอบแบบ
มาไกลอ่ะบอกตรงๆว่ามาไกล
มาไกลอ่ะ มาไกล
แบบ มาตั้งแต่ฮ่องกงจนถึงประเทศไทยอ่ะ
<laughs>
คิดดูดิ ไกล
ไกลไหมล่ะ
ไกลจริงอยู่นะมันอาจจะไม่อยู่ไงเราหลุดไปสักญี่ปุ่นเกาหลีหรือไปโซนยุโรปบ้างก็ได้
เออ เออ อืม อ่ะ
เราจะได้ไปไกลกว่าเดิม
<laughs> ก็คือว่าอ่ะก็ถือว่าเป็นหนึ่งจุดเริ่มต้นที่เราได้ไปเจอคุณหยิ่นนะเราก็มีการแบบพูดคุยกับพี่แบงค์ตลอดว่าเฮ้ยน้องคนนี้แหละ เพชรในตมต่างๆอะไรเงี้ยพี่วอตอนนี้ทำอะไรหรอพี่วอตอนนี้คือเขาพยายามหาอะไรทำไปเรื่อยๆเพราะเขาแบบ อยากให้ตัวเองแบบไม่ว่าง <laughs> ออดี้บอกว่าไกลไป นู่นนี่นั่น <laughs> ก็ถือว่าเป็นอีก หนึ่งคนที่เราได้เฟ้นหามา หลายๆคนอาจจะแบบ อยากรู้ว่าแบบเอ้ยมายังไงความเป็นมาต่างๆมัน หลายๆอย่างหลายๆคนก็คือมีจุดเริ่มต้นหมด ถือว่าเป็นการที่เรา พูดไม่ถูกอ่ะมันค่อยๆแบบ ก้าวค่อยๆก้าวไปเรื่อยๆเราไม่อยากแบบก้าวข้ามหรืออะไรเงี้ยพี่ว่ามีของเล่นใหม่ใช่แฮชแท็กฮ่องกงบอย ถือว่าพี่หยิ่นก็คือเป็นอีกหนึ่งคนที่ สุดๆมากพี่อ่านไม่อยากนอนบ้างหรอคะจริง เนาะ พี่พร้อมพี่เบนไปไหนคะนั่นน่ะสิพี่พร้อมกับพี่เบนเขาแอบไปไหนกันก็ไม่รู้ กาแฟบวกM100แล้วนะจังหวะนี้ไม่ไหวจะหลับเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเราจะมาไลฟ์พูดถึง คนอื่นบ้างแต่จะเป็นใครต้องรอติดตามไม่ว่าจะเป็นพร้อมเป็นเบนซ์เป็นโฟกปัดบีเวอร์วินบอลฟรอง อ๋อมาร์กต่างๆคืออีกหลายๆคนเลยเยอะมากก็เดี๋ยวไว้รอติดตามกันว่า ในค่ายของ Rookie Thailand เราก็ ถ้าแบบพอได้จำได้เราก็จะแบบเล่าที่มาแล้วกันว่าของแต่ละคนเป็นใคร มาเป็นมายังไงอ่ะพี่วอปิดท้ายเนี่ยนะฮะเขาอยากให้พี่วอบอกฝันดี
ปิดจ็อบฝันดีไปนอนได้แล้วทุกคน ฝันดีนะครับ แค่นี้แหละ
ฝันดีนะอ่ะพี่วอกดปิด
ลาก่อน บ๊ายบาย